ให้ดูปลาสวายเนื้อ นี่ครับ นี่คือความน่ากินของปลาสวาย ที่เราใช้เนื้อมัน ปกติเวลาพี่กินต้มโคล้งปลากรอบหรือปลาแห้งเนี่ยพี่จะไม่มีเนื้อ แต่พี่ดูเนื้อปลาสวายผมสิ แล้วอร่อยมาก อ่าเชฟใหญ่เขาจะทำด้วยครับวันนี้ผมนึกว่าเขาจะไม่ทำ มา วันนี้เราจะทำต้มโคล้งปลารมควันกัน นั่นก็คือปลาสวายรมควันนี่แหละคุณผู้ชม ทีนี้ต้มโคล้งเนี่ยมันจะต่างกับต้มยำยังไงนะครับ มันมีแน่นอนมันมีตะไคร้เหมือนกัน แต่ว่ามันเอาลงไปคั่ว นะครับผมมา มันมีข่าเหมือนกัน แต่ว่ามันเอาลงไปคั่ว นะครับ แล้วมันก็มี หอมแดงไม่เหมือนกัน เพราะว่าต้มยำบางทีไม่ใส่หอมแดงก็เอาลงไปคั่ว แล้วก็ต้มโคล้งก็ไม่ได้ใช้พริกสด ใช้พริกแห้ง เอาลงไปคั่ว นี่คือความอร่อยของต้มโคล้ง คุณต้องเอาทุกอย่างไปคั่วครับ
Okay.
ระหว่างที่คั่วเดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำก่อน เตรียมน้ำร้อนไว้แล้ว เดี๋ยวจะได้ทำต้มโคล้ง คั่วพี่คั่วทุกอย่างเลย ต้มโคล้งต้องเอาทุกอย่างมาคั่วถึงจะหอม ถ้าทางอีสานเนี่ยเขาจะมีการเอาพวกนี้มาคั่วเหมือนกัน แต่เขาเรียกว่าต้มแจ่ม เขาจะใส่ปลาเหมือนกัน แล้วก็ ก็จะมีเคล็ดลับของผมนะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น คือเวลาผมกินต้มโคล้งเนี่ย ผมชอบความเผ็ดร้อน ผมจะใช้ใบกะเพรา บางท่านเขาก็ใช้ใบมะขามอ่อน บางที่ก็ผักชีทั่วไปก็ได้ถ้าไม่มี แล้วก็ใบมะกรูด สองตัวนี้ใส่ทีหลัง แต่ว่าพวกนี้ต้องคั่วให้มันหอม ถ้าไม่หอมไม่ได้ครับ ต้มโคล้งเนี่ยมันต้องให้เครื่องมันหอม เวลาคั่วนะพี่จะได้กลิ่นเลยนะต้มโคล้งอ่ะเรากินปกติเราทำกับปลาเนื้ออ่อนหรืออะไรพวกปลาพวกนี้เราจะไม่ได้เน้นกิน เราจะไม่ได้เน้นกินเนื้อปลานะพี่เราจะเน้นซดน้ำซุปงั้นทำต้มโคล้งให้อร่อยน้ำซุปต้องถึงคั่วให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็มีปลา จริงปลามาอุ่นหน่อยก็ได้นะ เพราะว่าให้มันหอมๆมากขึ้นไงพอมันโดนความร้อน พวกของพวกนี้เวลาพี่จะเอาลงน้ำเนี่ยถ้าจะให้มันหอมเนี่ย พี่ต้องเอาลงตอนมันร้อนๆเนี่ยกลิ่นมันมาแล้วพี่ เวลาที่คั่วพวกนี้เสร็จเนี่ย แล้วให้เตรียมน้ำร้อนๆไว้เลย แล้วพอของพวกนี้ที่มันคั่วร้อนๆอยู่แล้วให้มันลงไปในน้ำเลย มันจะยิ่งหอม เพราะว่าถ้าเกิดเรารอให้มันเย็นเนี่ย กลิ่นมันจะลดลง เวลาเวลาแบบของไม่ลงไปน้ำเนี่ยมันจะเดือดฟู่เลยนะ ไอ้ฟู่เนี่ยก็คือไอระเหย ไอความหอมที่มันออกมานะครับแต่ตอนนี้กำลังย่างไปสักนิดหนึ่ง นะครับ ใจเย็นๆนะพี่เวลาย่างเนี่ย หลายๆคนจะไปกลัวมันไหม้แต่ความจริงแล้วมันต้องมีรอยเกรียมๆนิดนึงมันถึงจะทำให้หอม ถ้าเกิดพี่ย่างแบบแค่พอมันสุกมันอะไรเงี้ยมันไม่หอมนะ เกรียมๆนิดนึงแต่ไม่ใช่ดำหมด ก็คือมันจะต้องมีรอยไหม้นิดๆอ่ะ เวลาใส่ไปในต้มโคล้งเนี่ยมันจะเห็นเลย มันจะดูน่ากินมากขึ้นพี่ สำลักแล้วควันขึ้นได้ไหม หอมอร่อยแล้วเอาน้ำมา ใส่ตอนที่มันยังร้อนๆอย่างที่ผมบอกนะใส่ไปเลย แบบนี้แล้วมันจะหอม อย่าแบบไปย่างแล้วพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่มันจะไม่หอมนะครับ ใส่แบบนี้เลยมันจะหอม แล้วก็ต้มไปเลยเดี๋ยวน้ำเดือดรอน้ำเดือดแค่นั้น เนี่ยครับถ้าอยากให้เผ็ดก็ทุบพริกก่อนได้นะตัดมันใหญ่ไปหน่อยให้มันมีแบบเศษพริกลอยออกมาหน่อย แต่ว่าไม่เอาแบบถึงขนาดป่นเลยเพราะมันเผ็ด แล้วก็ต้มให้เดือดเลยไม่มีอะไรเลย พี่ต้องใจเย็นๆนะต้องให้มันเดือดเยอะๆนะเพราะว่าเวลามันเดือดเนี่ยกลิ่นสมุนไพรมันจะออกมานะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรขาด ในการทำน้ำซุปอะไรก็ตามคือพี่ต้องมีเกลือ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเพราะว่าในปลานั้นมีความเค็มอ่อนๆอยู่แล้วผมใส่เกลือหนึ่งช้อนชาลงไปก่อน เกลือเนี่ยใส่ลงไปก่อนได้เลยเพราะเกลือมีหน้าที่ดึงรสชาติจากวัตถุดิบออกมา เนี่ยพี่ดูปลามันเป็นเนื้อเห็นไหม มันเป็นเนื้อนะมันไม่ใช่เป็น แห้งๆเนี่ยมันมีเนื้อพอมันไปโดนน้ำเนี่ยมันก็จะกลับมาเหมือนเป็นเนื้อปลา อร่อยและที่สำคัญก็คือกลิ่นลมควันมัน หอมมาก เอาละครับแบบนี้ เกลือแล้วเริ่มปรุงรสแล้ว ครับอ่ะเราน้ำมะขามเปียกนะทำต้มโคล้งสูตรผมผมจะใส่สองอย่างทั้งน้ำมะขามเปียกและน้ำมะนาวน้ำมะขามเปียกประมาณหนึ่งช้อนแบบนี้ครับผมต่อไปน้ำปลาครับ อ่าน้ำปลาสองช้อนอ่า เปรี้ยวสองเค็มสองเห็นไหม แต่ว่าน้ำมะขามเปียกเราหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเอามะนาวอีกสองไง อ่าน้ำปลาสองช้อนมีเกลือช่วยไปนิดนึง เอาละครับผมอ่าหลังจากนั้นผมลงใบมะกรูดก่อน นะครับลงใบกะเพราลงมะกรูดแล้วก็ลงกะเพราปิดไฟ นี่ปิดไฟแล้วนะบีบมะนาว อ่ามันมีมันมีขั้นตอนมานะดูดีๆนะ ไม่มีน้ำตาลนะต้มโคล้ง ต้มโคล้งไม่ไม่ไม่มีหวาน นะครับสูตรของผมก็คือใส่ใบกะเพราผมชอบต้มโคล้งแบบเผ็ดร้อน อืม โอ้โล่งเลย จบครับแค่นี้อยู่แล้ว นะครับผมแค่นี้เลย อร่อยเลย เดี๋ยวมา อืม หอมมากเลย ปลารมควันหอมมาก